ธีราทรมั่นใจช้างศึกชุดนี้มีของสะเทือนอาหรับพร้อมชมมิเคลสันจ่ายบอลสปีดดีขณะที่มาโน่พร้อมจัดเต็ม UAE ซีเรียเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยแต่ช่วงแรกนะครับฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าไปพูดถึงความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับอย่างที่ทราบว่าเดี๋ยวจะมีโปรแกรมลงเล่นในช่วง FIFA Day เดือนมีนาคม 2 แมตช์นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคมพบกับทีมชาติซีเรียแล้วก็วันที่ 28 มีนาคมพบกับทีมชาติ UAE นะครับทั้ง 2 นัดแข่งขันที่ UAE เวลา 1 นาฬิกาถ่ายทอดสดผ่านทาง AIS Play แล้วก็ไทยรัฐทีวีอย่าลืมติดตามกันนะครับวันนี้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยก็ลงฝึกซ้อมกันอย่างต่อเนื่องนะครับที่ประเทศไทยนะฝึกซ้อมวันนี้เสร็จเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเขาจะเดินทางไปที่ตะวันออกกลางและหลังจากนั้นจะทำการฝึกซ้อมแบบ Official อีก1แมตช์แล้วก็จะลงแข่งขันเจอกับซีเรียเกมแรกนะครับการฝึกซ้อมเนี่ยมาโน่โพกิ้งก็ค่อนข้างพอใจในตัวของนักเตะทีมชาติไทยชุดนี้แต่ละคนนะครับนักเตะไม่มีใครเจ็บสมบูรณ์ทุกคนเลยนะครับตอนนี้เขาบอกว่าเรื่องของ 11 ผู้เล่นตัวจริงยังบอกไม่ได้เพราะตอนนี้เนี่ยอยากจะดูการฝึกซ้อมในทุกๆวันแต่ก็มีในใจแล้วนะครับเขาบอกว่าเกมกับซีเรียเป็นเกมที่ สำคัญสุดๆทีมชาติไทยต้องเปิดเกมนี้ด้วยผลงานที่ดีนะครับแล้วก็หวังว่านักเตะหลายๆคนลงไปจะโชว์ฟอร์มที่ดีให้ได้นะครับส่วนเกมเจอกับ UAE เนี่ยเขาบอกเลยว่า เป็นอีกหนึ่งเกมที่เป็นงานยากแต่เขาขอดูฟอร์มผู้เล่นนัดเจอซีเรียก่อนแล้วค่อยตัดสินใจว่าเกมเจอ UAE จะเป็นรูปแบบวิธีการไหนนะครับและที่สำคัญบอกว่า2เกมนี้จะเป็นการชี้วัดว่าทีมชาติไทยสามารถต่อกรกับทีมระดับเอเชียได้เป็นยังไงอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของมาโน่โพกิ้งนะครับก็เรียกได้ว่าพร้อมมากๆและสำหรับทัพช้างศึกทีมชาติไทยก็เดี๋ยวซ้อมเสร็จพักผ่อนแล้วพรุ่งนี้เนี่ยเขานัดน่าจะ 5:30 มั้ง 5:30 ที่สนามบินจากนั้นก็จะเดินทางประมาณ 8 โมงมั้งไปที่ UAE นะครับถือว่าพร้อมมากแล้วก็มีบทสัมภาษณ์ของพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นนักเตะกำลังหลักของทีมชาติไทยชุดนี้ตำแหน่งของพี่อุ้มเนี่ยยัง แฟนบอลยังอยากรู้อยู่ว่าจะเล่นตำแหน่งไหนใน การไปลุยตะวันออกกลางในครั้งนี้นะครับแต่ก็ยังไม่มีการเปิดเผยออกมานะแต่ล่าสุดพี่อุ้มได้ให้สัมภาษณ์ในหลายๆประเด็นได้อย่างน่าสนใจนะครับทั้งประเด็นของความพร้อมทีมชาติไทยก่อนเจอกับ UAE แล้วก็ซีเรียแล้วก็พูดถึงนักเตะใหม่ด้วยทั้งนิโคลัสมิเคลสันว่าเด็กคนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วก็ชนุกูลกาลินรวมไปถึงพี่อุ้มยังพูดถึงว่าระดับเอเชียทีมชาติไทยจะได้ประโยชน์อะไรไปฟังกันมีบทสัมภาษณ์มาฝากกันครับ
การซ้อมหน่อยการปรับตัวกับนักเตะใหม่ๆที่เข้ามาเป็นไงบ้างพี่
ครับก็ ตอนนี้ก็ผมว่าทุกคนก็ตั้งใจซ้อมดีในเมื่อวานเป็นการซ้อมของผมในครั้งแรกด้วย แล้วก็ ทุกคนมีความตั้งใจมากในการเข้ามาในแคมป์ในครั้งนี้ครับ ก็อยากจะโชว์ฝีเท้าแล้วก็โชว์ฟอร์มเพื่อให้ต่อยอดอนาคตของตัวเองต่อไปครับ
พูดถึงมิเคลสันกับชนุกูลหน่อยครับเป็นยังไงบ้าง
ครับ อย่างมิเคลสันเมื่อวานก็เหมือนมาrecovery ด้วย แล้วก็ผมก็มองว่าในการจ่ายบอลของเขามี speed บอลที่ดีครับ แล้วก็ ส่วนน้องชนุกูลน้องไนท์นะครับ ก็ มี basic แล้วก็ทักษะที่ดีครับ ที่สามารถร่วมเล่นกันได้ ก็เมื่อวานก็เล่นอยู่ในกลุ่มเดียวกันด้วย น้องก็มีทักษะแล้วก็เชื่อว่าจะเป็นกำลังหลักในต่อไปของทีมชาติไทยครับ ก็ ต้องรักษาความต่อเนื่องต่อไปครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากให้น้องทำให้เต็มที่ แล้วก็ โชว์ฟอร์มออกมาให้กับทางโค้ชเห็น แล้วก็มีความมั่นใจ ก็มันมีหลายรายการที่ต่อจากนี้ที่มันต้องใช้ น้องๆขึ้นมาแล้วแหละเพราะว่า ทุกคนที่ได้รับโอกาสมาในครั้งนี้น่าจะเป็นต่อยอดทั้งเอเชียนคัพแล้วก็ในอาเซียนหรือว่าคัดบอลโลกต่อๆไปครับ ก็อยากให้เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนครับ
ครับอุ้มบอกมาตลอดเลยว่าอยากจะอุ่นเครื่องกับทีมระดับเอเชียครั้งนี้ได้อุ่นแล้วมันจะช่วยยกระดับพัฒนาเด็กๆของเรายังไงบ้างครับ
ครับผม ครับแน่นอนเพราะว่าอย่างแรกเลยทุกคนจะได้ชินกับเกมระดับเอเชีย แล้วก็นักเตะระดับเอเชียทุกครั้งที่ได้ลงเล่นมันก็จะ ลดความตื่นกลัวลงไปครับ ก็เราจะได้สัมผัสเกมระดับเอเชียไปเรื่อยๆมันเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่สำคัญต่อสภาพจิตใจ แล้วก็ความเคยชินของความเป็นนักกีฬา เพราะถ้าเราได้ต่อสู้กับระดับที่ มันเก่งกว่ามันสูงกว่า มันจะทำให้เรา ลดความกดดันความกลัวตรงนั้นลงไปมันก็ทำให้เรากล้าเล่น เพราะว่าพอเราเจอในพวกนี้บ่อยๆมันก็ทำให้เราชินแล้วก็ สามารถ เล่นในเกมของเราได้ดีขึ้น
นอกจากบทสัมภาษณ์ของพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันที่ออกมาเห็นได้ชัดว่าโหสีหน้าแววตาของพี่อุ้มเนี่ยยังคงมุ่งมั่นและเขา ทุ่มเทเต็มที่นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเกมอุ่นเครื่องแต่พี่อุ้มเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าเขาต้องการผลการแข่งขันที่ดีและอยากจะรู้ว่าทีมชาติไทยจะต่อกรกับทีมระดับเอเชียได้เป็นอย่างไรนะครับดูจากบทสัมภาษณ์ซีเนียร์ของทีมชาติไทยทั้งพี่เจชนาธิปพี่อุ้มธีราทรเนี่ยเป็นไปในทิศทางเดียวกันว่าเขาหวังจะมีผลการแข่งขันที่ดีนะในการเจอกับทีมระดับเอเชียรวมไปถึง น้องๆในทีมมีโอกาสที่จะได้ลงสนามทุกคนทั้งตัวพี่อุ้มพี่เจเนี่ยเขาอยู่กับทีมชาติไทยชุดนี้มาอย่างยาวนานนะครับพอเขาเห็นนักเตะสายเลือดใหม่เข้ามาบรรยากาศในทีมเนี่ยมันคึกคักและกระหายมากๆตัวพี่เจกับพี่อุ้มเนี่ยเขาก็อยากจะพาน้องๆเหล่านี้เนี่ย พัฒนาขึ้นแล้วเป็นกำลังหลักทีมชาติไทยให้ได้ในอนาคตนะครับก็ส่งกำลังใจให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันนอกจากบทสัมภาษณ์ของพี่อุ้มธีราทรเนี่ยยังมีบทสัมภาษณ์ของทศวรรษลิ้มวรรณเสถียรนะครับนี่เป็นกองกลางเชิงรับที่มาโน่โพกิ้งเรียกมาในทีมชุดนี้นะครับ ทศวรรษบอกว่าบรรยากาศในแคมป์ทีมชาติดีมากก็รู้จักกันเกือบทุกคนอยู่แล้ว ตอนนี้เนี่ยมาโน่โพกิ้งก็อยู่ในการเตรียมทีมที่ดีไปฟังบทสัมภาษณ์ของทศวรรษกันว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ
เรามาตรงนี้พูดถึงตรงนี้นิดนึงครับ
ก็ดีใจครับที่กลับมาติดทีมชาตินะเพราะว่า มันเป็นความฝันของนักฟุตบอลทุกคนอยู่แล้วมันก็ ก็มันเป็นประกอบกับปีนี้มันได้เล่นต่อเนื่องด้วยพอดีอะไรประมาณนี้มันก็เลย อาจจะผลงานเข้าตาโค้ชอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณทางโค้ช ทั้งสองทั้งทีมชาติแล้วก็สโมสรที่ให้โอกาสครับ
กับบรรยากาศเพื่อนๆในทีมเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ก็ดีครับก็ทุกคนก็ friendly ดีปกติดีก็ส่วนมากก็รู้จักกันมาเกือบหมดแล้วครับผม
กับคู่แข่งอะครับ ซีเรียกับ UAE เรา
ก็
ทำการบ้านหรือว่าโค้ชมาโน่กำชับเน้นย้ำอะไรเป็นพิเศษไหมกับ การเข้าแคมป์ครั้งนี้ครับ
ก็ ซีเรียเห็นมาโน่บอกว่าเขาเปลี่ยนโค้ชไปครับก็ยังไม่มีข้อมูลอะไรมากอะไรประมาณแต่UAE ยังไม่ได้พูดถึงแมตช์นั้นเพราะว่าเราโฟกัสกันที่แมตช์แรกก่อนครับผม
อ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของทีมชาติไทยมาอัปเดตกันวันต่อวันก็ ถือว่าพร้อมได้ฝึกซ้อมที่ประเทศไทย 2-3 วัน แล้วก็เดี๋ยวไปเดินทางไปซ้อมที่ตะวันออกกลาง ก็อาจจะเตะดึกหน่อยแต่แฟนบอลชาวไทยก็ให้กำลังใจทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดนี้กันได้ส่วนตัวผมตื่นเต้นนะทั้งตำแหน่งการเล่นของพี่อุ้มจะเล่นตรงไหนแบ็กซ้ายหรือกองกลางจะได้เห็น3สุลงเล่นพร้อมกันหรือเปล่าสุประชัยสุพนัทแล้วก็สุประโชคพี่เจชนาทิพย์กับการกลับมาทีมชาติไทยหนเนี่ยเขาจะสร้างมิติใหม่ให้กับทีมชาติไทยได้ยังไงแนวรับจะเล่นหลัง4หรือหลัง3ประตูใครจะเป็นเบอร์หนึ่งผมเลยบอกว่าโหทีมชาติไทยชุดเนี้ยน่าดูน่าติดตามอย่างมากนะครับให้กำลังใจกันโปรแกรมย้ำอีกครั้งนะครับเจอซีเรีย อันดับ90ของโลกในวันที่25มีนาคม เจอ UAE อันดับที่70ของโลกในวันที่28มีนาคมเวลา 01:00 นทั้ง2นัดถ่ายทอดสดผ่านทาง AIS Play แล้วก็ไทยรัฐทีวีอย่าลืมติดตามนะครับให้กำลังใจช่วง FIFA Day เนี่ยให้กำลังใจทั้งทีมชาติไทยชุดใหญ่และก็ชุด U23 กันได้ช Channel ต้องซุยก็จะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันในทุกๆวันเลยนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมกันคลิปนี้ประมาณนี้ใน Channel ต้องซุยเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ